ถ้าลูกใหญ่ขนาดนี้ผมกินไม่หมดแน่ ใครจะมากินพี่ติ๋ง
อันนี้เท่าไหร่
กินไม่หมดแน่ ใครจะมากิน
ป้อนยา
มันใหญ่มากคุณผู้ชม
ฉันดูเหรอ ฉันบอกฉันขอดูด้วย
ถึงสี่โมงเย็นเจอกับตลบหลังตลาดครับ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาว่าง
ใครอ่ะ
ตาม
ไม่บอกฉันใช่ไหม
สามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นเจอกับตลบหลังตลาดครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาว่าง
ร้องไห้เหรอ ร้องไห้
มาแม่มา มาแย่
ไปไหน ไปไหน
ทางชุมทางเสียงทองประกวดนักร้องมาประลองกันหน่อย พฤหัสศุกร์สิบโมงครึ่งพอดีเปิดช่องเจ็ดสีชุมทางเขาคอย นครขอเชิญชวนท่าน นครขอเชิญชวนท่าน สมัครกันอย่ามัวแต่ฝันลอย
แยกกินแยก
ทางเสียงทองประกวดนักร้องมาประลองกันหน่อย พฤหัสศุกร์สิบโมงสิบห้านาทีเปิดช่องเจ็ดสีชุมทางเขาคอย นครขอเชิญชวนท่าน นครขอเชิญชวนท่านรีบสมัครกันอย่ามัวแต่ฝันลอย
เดียว
พิธีกรนกบริพันธ์หนุ่มอารมณ์ขันมุกมันชยอย เป็นสายน่ารักดี สองคนนี้ทำให้โลกหายหอย จำเริญรัตนเสียงหล่อ โอบะก็ตลกจริงหนอดูแล้วว่ารออายุยืนก็เป็นร้ อย
กินยา
ปอดอักเสบหรือไงยาติดกันเชื้อ
หนูไม่รู้ว่าของหนูลงปอดหรือเปล่าแม่เพราะมันนานแล้วอ่ะ เข้าใจไหม
ที่ไปตรวจเมื่อไหร่รู้
เมื่อวาน
ซื้อน้ำมาวัดหรือยังเนี่ยป่านนี้
มันมีอยู่
พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมาท เรื่องราวคำคำไม่มีวันจบ พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมาทเพราะคุณอาจโดนดาราตลก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอเป็นประจำนะครับทางช่อง เจ็ด สีนะครับบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะครับจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะครับกับผมนายตีอ้วนนะครับ พร้อมแล้วกับความบันเทิงนะครับ ในรายการตลบหลังตลาด ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า
ออกไปเลย
เหรอเออพี่ตีอ้วนครับ ขอฝักบัวกินสักสามสี่ฝักสิครับ
นี่คุณมามั่ว
คดีนี้เป็นเรื่องยังไง ไปดู